อิ้งค์ วรันธร Three Man Down และไททศมิตร ชวนแฟนเพลงไปมันสุดเหวี่ยงกับ Leo Music Campaign 2024 ไปด้วยกันนะเหล่าแฟนเพลงและคนรักเสียงดนตรีถูกใจสิ่งนี้ เตรียมโดด เตรียมร้อง เตรียมมันส์กันยาวๆตลอดปี 2024 ได้เลยกับ Leo Music Campaign ที่จะชวนทุกคนไปด้วยกันนะ งานนี้ Leo ดึงศิลปินสุดฮอตอย่าง Three Man Down อิ้งค์ วรันธร และไททศมิตร 3 Music Presenter ระเบิดความยิ่งใหญ่กับคอนเสิร์ตโรดโชว์ทั่วประเทศไทยตลอดปี งานนี้ใครที่ติดหูกับเพลงฮิตติดชาร์ตของหนุ่มๆวง Three Man Down เตรียมฟิตร่างกายไปกระโดดโยกร่างกับพวกเขาให้เต็มที่ ส่วนใครที่หลงใหลน้ำเสียงใสๆของสาวสวยอิ้งค์ วรันธร เตรียมถนอมเสียงไว้ร้องเพลงฮิตสุดไพเราะตามเธอ และใครที่เป็นสายเพื่อชีวิต แต่ติดฮาร์ดคอร์หน่อยๆ แล้วก็เตรียมตัวไปมันให้สุดพลังกับไททศมิตรในงานดนตรี Music Campaign ตลอดทั้งปีของลีโอกันได้เลย
ก็ต้องบอกว่า Leo เป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากเลือกศิลปินที่เป็นอันดับหนึ่งสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ ก็ทั้ง3วงเนี่ยก็เป็นศิลปินเขาเรียกว่านะฮะอันดับหนึ่งในแต่ละแนวที่มีความแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ถ้ารู้คอนเซปต์ของ Leo คือรวมกันมันกว่าเนี่ยเราถึงอยากเอาศิลปินที่เป็นอันดับหนึ่งแต่ว่ามี character ที่แตกต่าง ทั้ง3วงนะครับมารวมกัน ก็เดี๋ยวถ้าฟัง MV ที่จะออกมาเนี่ยจะได้รู้ว่าเอ๊ะสามวงรวมกันในความแตกต่างเนี่ยจะทำยังไงให้มันสนุกไปด้วยกันได้
ครับแน่นอนครับแคมเปญครั้งนี้ไปด้วยกันนะสามศิลปินนี้ใครเป็นคนชวนครับไปด้วยกันนะ น้องอิงหรือเปล่าครับ
หนูอาจจะเป็นคนชวน
อ๋อคุณเป็นคนชวนนะครับโอเคนะครับพี่ๆครับหลังจากนี้เดี๋ยวพี่ๆสามารถสัมภาษณ์ศิลปินต่อได้นะครับส่วนสายการตลาดนะครับเดี๋ยวผมขอเรียนเชิญครับพี่แนทนะครับพักผ่อนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนสายการตลาดขอบคุณพี่แนทด้วยนะครับและแน่นอนครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราสัมภาษณ์ศิลปินรวมนะครับส่วนพี่ๆถ้าเกิดอยากได้ศิลปินแยกนะครับในแต่ละคนก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ
ล้อเล่นล้อเล่น ค่ะ อันนี้ใครจะพูด
เขาถามใคร
เป็นหญิงแท้คนเดียวในนี้อะไรไม่ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วก็แบบเป็นโปรเจกต์ที่เราสามวงก็มารวมตัวกันครั้งแรกค่ะก็เป็นโปรเจกต์เพลงชื่อว่าไปด้วยกันนะค่ะก็อิงเองก็เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรก็เหมือนชวนเพื่อนๆกันแบบไปด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ้ยพูดรู้เรื่องปะเนี่ย
รู้เรื่อง
คือ
พูดสิ
จริงๆ
อืม
จริงๆแล้วอิงกับ
อืม
Three Man Down เคยทำงานด้วยกันในปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
อยู่แล้วครับทีนี้เหมือนกับว่าเราชวนเพื่อนมาเพิ่ม
อืม อืม
เพื่อนคนนี้ชื่อว่าไททศมิตร
อีกแนวหนึ่ง
ซึ่ง ไททศมิตรเนี่ยเข้ามาอยู่ในโปรเจกต์เนี้ยบอกเลยว่ามันเป็นความสนุกท้าทายใหม่ๆ ให้กับ Leo ครับ เพราะว่า มันต้องแบบมันยากเนาะในการรวมไททศมิตร
ใช่
Three Man Down อิ้งค์ วรันธรเข้าให้อยู่ในโปรเจกต์เดียวกันนะครับ
ในเพลงเดียวกันแล้วก็แบบแสดงเอกลักษณ์ของพวกเราออกมาอยู่ในเพลงเดียวกันด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็มีความยากนิดนึง
อืม
นุชเป็นไงบ้าง
เซอร์ไพรส์แน่นอนครับก็อย่างแรกก็เซอร์ไพรส์กับเพลงก่อนเลย โปรดิวเซอร์จะรู้ดีนะว่าการ
ครับ
รวม3สไตล์เข้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ ผมว่าความสนุกของโปรเจกต์นี้คือ ลีโอเขาทุ่มทุนมากเพราะว่าเพื่อนๆ76 จังหวัดเนี่ยทั่วประเทศเขาจะได้ไปเจอกับพวกเรา นะฮะของโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ย
การเตรียม
ก็ตอนแรกเมื่อเรามีไอเดียเหมือนแบบจะให้กิฟไอ้ยจะให้อิงลองวาก
อืม
แต่ก็คิดว่าเอ้ยจะโหดไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
<laughs>
ก็เลยแบบไม่เอาดีกว่าครับ
อืม
อืม
แต่จริงๆอิงวากได้นะใช่ไหม
อืม
นะเออ
ใช่
เคยเห็นอยู่ในรายการเคยเห็นอยู่ในรายการ
ซึ่งอิง ซึ่งอิงจะโชว์ให้ดู
ใช่
ใช่
วันนี้
ไม่คือจริงๆแล้วมันก็แบบเป็นเรื่องที่ยากแต่ว่าก็พอเป็นลีโอเนี่ยพวกเราก็แบบทำได้ค่ะแล้วก็อาจจะจริงๆมันก็เหมือนกับจริงๆทุกๆทุกๆกลุ่มเนาะอาจจะแบบมีเพื่อนที่แบบว่าอาจจะแบบไม่ได้แบบว่ามีสไตล์เหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอมารวมกันเนี่ยก็ทุกคนก็คือแบบไปด้วยกันได้
อืม
ครับผม
ต่อดี
ให้ติดตามนะ
อย่างแรกเราสามวงรวมกันเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีคอนเสิร์ตแน่ๆ
อืม
อืม
นะครับแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตแบบโปรเจกต์ใหญ่ๆของ Leo ที่จะเกิดขึ้นภายในปีนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ จริงๆแล้ว เวลาเราทำงานทุกวันนี้เราไม่ค่อยได้ไปทัวร์ด้วยกันเนาะ
อืม
อืม
มันแบบนานมาแล้วที่แบบวงดนตรีมารวมกัน
น้อยมาก
อืม
โดยเฉพาะ3วงที่จะเจอกันนะ
เราไม่ ค่อยได้เล่นในงานเดียวกัน
ไม่เคยเลย
ทีนี้เนี่ยเหมือน Leo เขาแพ็ค Three Man Down ไททศมิตร อิ้งค์ วรันธรมาอยู่ในก้อนเดียวกัน แล้วก็ไปหาทุกๆคนทุกๆจังหวัดเลยครับ
ค่ะก็เดี๋ยวจะได้เจอกันนะคะพวกเรา ค่ะก็อย่างแรกเลยฝากเพลงไปด้วยกันนะนะคะก็เป็น music campaign ของพวกเราที่แบบว่าพวกเราทำกันแบบว่าตั้งใจมากๆแล้วก็จริงๆก็อยากให้ทุกคนไปดู MV ด้วยค่ะใน MV ก็เรียกว่าถ่ายทำกันแบบสนุกสนานเพราะว่าถ่ายทำกันทั้งวันเลยแล้วก็แบบว่าทุกๆอย่างอยู่ใน MV แล้วค่ะก็ไปดูกันได้ค่ะแล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยค่ะว่าจะไปที่ไหนกันบ้างในปีนี้ค่ะรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
แล้วผลงานของคุณเองเห็นบอกว่าเดี๋ยว
โอ้โหอิงเอง
ไม่เดี๋ยวเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆด้วย
โอเค อ่ะใช่ค่ะจริงๆปีนี้ก็มีหลายๆอย่างค่ะจริงๆต้นเดือนหน้านะคะต้นเดือนเมษาก็จะมีซิงเกิลใหม่ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะก็เราติดตามได้ค่ะอาจจะมีอะไรใหม่ๆให้ทุกคนได้ชมกันแล้วก็จริงๆจะมีคอนเสิร์ตค่ะเป็นโปรเจกต์ รอติดตามได้ค่ะ
อ่ะตักทีนะคะ
Three Man Down ก็จริงๆ ช่วงนี้แอบซุ่มทำเพลงกันอยู่ครับ ก็จริงๆ แล้วปีนี้คาดว่าจะได้ปล่อยเพลงใหม่ให้ทุกคนได้มาลองฟังดูนะครับ แล้วก็จริงๆ ก็จะมีโปรเจกต์ใหญ่อยู่กลางปีด้วยนะครับ ก็รอติดตามสำหรับ Three Man Down ที่เราจะจัดคอนเสิร์ตเพื่อให้ไปหาทุกๆ คนที่แตกต่างไปจากการไปทัวร์ปกติครับผม
ก็คือว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน
มีเซอร์ไพรส์มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่เราคิดมากันมาตั้งแต่หลังคอนเสิร์ตใหญ่ปีที่แล้วแล้วครับ หวังว่าปีนี้เราจะสร้างเซอร์ไพรส์หรือว่าสร้างคอนเสิร์ตที่แบบให้ทุกๆคนได้เข้าถึง Three Man Down ได้ทั่วกันนะครับ แล้วก็สนุกไปพร้อมๆกันกับคอนเสิร์ตใหญ่ครับ
ของไททศมีเดือนนี้มีปล่อยซิงเกิลใหม่ฮะกับ MV นะครับแล้วก็ปีนี้เราจะมีการปล่อยอัลบั้มด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็จะมีช่วง กลางปีนะเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของไททศมิตรซึ่งได้ลีโอเป็นสปอนเซอร์ด้วย
กลางปี
นะครับฝากไว้แล้ววันที่ 14 กันยายนนะฮะ spoil ไปก่อน
ครับ
นะส่วนวันขายบัตรก็รอติดตามนะครับ